กำลังแตกหน่อ หน่อใหญ่ด้วย กำลังแตกกำลังขึ้นเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากคลิปที่แจนได้ลงคลิปของหน่อไม้ฝรั่งนะคะ วันนี้แจนก็จะมาอัปเดตอีกทีนะคะว่าเขาไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมกันนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆ ทยอยขึ้นทยอยแตกหน่อนะคะ เนาะ มีหมาตาม เวลาเขาขึ้นนะเพื่อนๆ เขาจะแตกแบบ พึบพับพึบพับเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่กำลังแตกหน่อ หน่อใหญ่ด้วย กำลังแตกกำลังขึ้นเลย มาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ โอ้โห อันนี้หน่อใหญ่มาก ดูเพื่อนดู หน่อใหญ่ ดูนะคะ กำลังขึ้น นี่นะคะเพื่อน อันนี้ก็กำลังขึ้น นี่ ดูฝั่งโน้นนะ ต้นสูงแล้ว เดี๋ยวจะต้องเก็บแล้ว ถ้าเราจะกินนะคะเพื่อนๆ ให้ดูใกล้ๆนะเพื่อนๆ ถ้าเราจะกินเนี่ยประมาณเนี้ยกำลังดีเลยนะคะ เนี่ย กำลังดีเลย กำลังขึ้นเต็มเลยนะคะ เล็กๆ ขึ้นเต็มเลย นี่ หน่อเล็กๆ เห็นไหม เต็มเลย ข้างในอีก กำลังขึ้น เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนกันนะคะเพื่อนๆ เรื่องหน่อไม้ฝรั่งนี่แจนก็ไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับหน่อไม้ฝรั่งเลยนะ แต่ที่แจน ทราบก็คือแฟน บอกนะคะ ปีแรกหรือ2ปีแรกนี่นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเราจะปลูกนะ ให้เรา เหลือหน่อที่สวยแล้วก็แข็งแรงอวบอ้วนนะคะ เพื่อนๆ เราไม่ต้องตัดกินนะคะ ปล่อยให้เขาโตจนเป็น ต้นของอัสปาราจินะคะ หรือหน่อไม้ฝรั่งนะเพื่อนๆ นี่ดู โอ้โห ใหญ่มากเลย ดูนะคะ โอ้ย ดูขึ้นเนี่ย ลำต้นใหญ่แบบนี้นะคะเพื่อน ถ้าเราจะ ให้เขา ออกเยอะในปีต่อๆไป ให้เรา ไม่ต้องตัดกินหน่อที่เราคิดว่าเราจะเอาไว้ทำพันธุ์นะคะเพื่อนๆ ปล่อยให้เขาโต แล้วออกแบบให้โตเป็นต้นของหน่อไม้ฝรั่งนะเพื่อนๆ ให้ออก เมล็ดออกใบ จนให้เขาแก่แล้วเราถึงตัดต้นเขาทิ้งนะเพื่อนๆ เพราะอะไร เพราะว่าเขาจะมีรากที่แข็งแรงแล้ว พอแข็งแรงแล้วในปีต่อๆไปอ่ะ เขาจะออกหน่อเยอะขึ้นเรื่อยๆ ตอนที่แจนมาใหม่ๆนะคะเพื่อน ข้างบนเนี่ย ยังไม่เยอะเลย ยังออกไม่เยอะ แล้วแฟนเขาได้ทำอย่างที่แจนบอกนะคะเพื่อน เขาก็ เอาหน่อที่แข็งแรงไว้ไม่ตัดกินนะคะ เห็นไหมเพื่อนเริ่มขึ้นแล้ว ขึ้นเป็นแนวแล้ว ทยอยขึ้น เราก็จะได้กิน หน่อไม้ฝรั่งอวบอ้วนอย่างนี้นะคะเพื่อน ดูหน่อใหญ่มาก เพราะว่าข้างบนเจอแดดนะคะเพื่อน มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ นี่ทยอยขึ้นนะคะ ทยอยขึ้น ช่วงแรกๆเราก็จะตัดกินก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาขึ้นเป็นเวลาหลายเดือนมาก เป็น แจนไม่แน่ใจ เดี๋ยวแจนจะเขียน ไว้ด้านหน้าคลิปนะคะเพื่อนๆว่าเขาขึ้นเป็นเวลากี่เดือน เพราะว่าแจนก็จำไม่ได้ ต้องถามแฟนนะ นี่ค่ะ ทยอยขึ้นเรื่อยๆ หน่อก็จะขึ้น เราก็จะตัดนะคะ ตัดไปผัดใส่กุ้งแบบคือตัดสดๆ เขาจะมีความหวานหวานมากเลยนะ มันไม่ใช่หวานมาก แต่คือมันหวานแบบ มันสดสดนะคะเพื่อนๆ มันคือเราไม่ได้ไปซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ต อันนั้นคือเขาตัดนานแล้วเขาถึงจะเอามาขาย มันก็ใช้เวลานาน แต่เวลาเราจะกินเราจะมาตัด ต้นที่ กำลังกินนะคะเพื่อนๆไปตัดไปทำกินสดๆ อร่อยมากค่ะ นี่นะคะกำลังขึ้น หน่อเล็กๆนะ เห็นไหมคะ กล้องไม่โฟกัส นี่ สวยมาก สองหน่อ หน่ออวบใหญ่มากเลย กำลังขึ้น เขาจะขึ้นเป็นแถวแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเขาจะไม่แตกไปทางไหนเลย เพราะว่ารากเขาจะอยู่ตามนี้ ถ้าต้นแก่ที่เราเอาไว้ทำพันธุ์นะเพื่อนๆเมล็ดเขาไปร่วงตรงไหนนี่เขาก็จะขึ้นตรงนั้นนะคะ เราสามารถ ขุดรากของเขามาปลูก ได้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆโดยที่เราไม่ต้องตัดทิ้งนะคะ ขุดรากของเขาแล้วมาปลูก ถ้าเราต้องการเพิ่มนะคะเพื่อน หรือไปปลูกตรงสมมติว่าเรามีที่ดินแบบ ที่เราไม่ได้ใช้งานอย่างเงี้ยเราก็เอาไปปลูกตรงนั้นได้ปลูกเสริมตรงนั้นได้นะคะ นี่กำลังขึ้น เห็นไหมคะ ข้างบนบ้านแจนเนี่ยเวลาลมนะคะ เวลามีลมเนี่ยลมจะแรงมากๆแฟนก็เลยทำเสาแบบนี้ ให้กับต้นของหน่อไม้ฝรั่งนะเพื่อนเวลาที่ต้นเขาสูง เราจะมัดไว้ตรงนี้นะคะมัดไว้ติดกับลวดกับไม้นะคะเพื่อไม่ให้เขาล้ม อันนี้เป็นท่อน้ำนะเพื่อนท่อน้ำ ฤดูร้อนนี่เราจะต้องรดน้ำเขาบ้างเป็นบางครั้งแต่ไม่ต้องถี่เหมือน ผักอะไรพวกนี้นะคะเพราะว่า หน่อไม้ฝรั่งเขาไม่ได้ต้องการน้ำเยอะเหมือนผักนะคะ เรารดเขาบ้างเป็นบางครั้งค่ะ อันนี้ก็ต้นเล็กๆกำลังขึ้น เห็นไหมคะ เราก็วางท่อข้างบนเลยนะคะเพื่อนๆ วางท่อ แฟนทำระบบน้ำ ปิดเปิดอัตโนมัตินะเพื่อน เวลาที่เราจะลดเราก็เปิด ข้างล่างต้นใหญ่มาก หน่ออย่างเงี้ยผัดหวานมากเลยนะเพื่อนๆ ให้เขาขึ้นอีกประมาณสักคืบหนึ่งประมาณเนี้ยนะคะ ประมาณนี้จริงๆอันเนี้ย เราไม่ต้องให้ถ้าเราปลูกเองเนี่ยเพื่อนๆเราไม่ต้องให้เขายาวเหมือนที่เขาเอามาขายนะเพื่อนๆเราสามารถตัดกินแบบนี้ได้เลย แล้วเราก็จะได้ความสดอร่อยของ หน่อไม้ฝรั่งสดๆนะคะเพื่อนๆอร่อย ไปผัด หรือไปนึ่งก็ได้นะคะนึ่งกิน แบบนี้เลยกินทั้งต้นมันแบบนี้เลยค่ะอร่อย ผัดใส่กุ้งผัดใส่ปลาหมึกก็อร่อยนะคะเพื่อน ถ้าเราไปซื้อกินรสชาติความหวานมันก็จะลดน้อยไม่ลดน้อย ไม่เหมือนที่เราปลูกเองนะเพื่อนได้รสชาติความอร่อยหวาน สดของหน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็ปลอดสารด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะแจนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ